ตอนนี้เราอยู่กันที่ งาน Commart นะครับไบเทคบางนา วันนี้ยังไม่วันสุดท้ายวันสุดท้ายพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูสเปคโน้ตบุ๊กกันเทพๆกันเนี่ยวันนี้ว่าจะมีตัวไหนบ้าง เราอยู่กันที่บูธ ASUS นะฮะ จะบอกว่าตัวนี้คือตัวที่ท็อปที่สุดของ ASUS เลยนะฮะ ตัวนี้เรามาดูกันตัวนี้เป็น อาร์ โอ จี Strix นะครับ Scar สิบเจ็ด เอส อี นะฮะ ตัวนี้ ซี พี ยู ไม่ต้องห่วงเลยฮะ Core ไอ เก้า นะฮะ Gen สิบสอง นะครับ กราฟิกตัวนี้ได้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เลยนะฮะ สิบหก กิกกันเลยทีเดียว ส่วนแรมครับมาพร้อมกับ ดี ดี อาร์ ห้า ครับ bus สี่พันแปดร้อย สามสิบสอง กิก หน้าจอจะพิเศษหน่อยนะฮะ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วครับดิสเราได้เป็น เอส เอส ดี หนึ่ง เทเลไบต์นะฮะ warranty สาม ปี ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราอยู่กับที่ ASUS นะครับ ตัวราคากลางๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นะฮะ อยู่ใน range นี้ เราเสนอตัวนี้เลยนะฮะ เป็น ASUS TUF Dash นะครับ เอฟ สิบห้า จะได้ Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง เลยนะครับ หนึ่งสองหกห้าศูนย์ เอช ส่วนการ์ดจอเราจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ หน้าจอไซส์ปกติเลยฮะ สิบห้าจุดหก นิ้วเนาะ ส่วนแรมเราจะได้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แปด กิกนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง warranty สอง ปีเลยนะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าในราคานี้คุ้มมากๆเลยนะครับ กับ ไอ เจ็ด Gen สิบสอง แล้วก็ แรม ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยเนาะ
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death.
อ่าเรามาพบกับตัวที่ท็อปที่สุดของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ ด้วยฮะระบบประมวลผลนะครับ Intel Core ไอ เก้า นะครับ หนึ่งสองเก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอจะได้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti Laptop นะครับ จี พี ยู อยู่ที่ สิบหก กิก หน้าจอตัวนี้ใหญ่กว่าไซส์ทั่วไปเนี่ยนะครับ จะเป็น สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ สามสิบสอง กิกเลยนะฮะ bus สี่พันแปดร้อย นะครับ เอส เอส ดี นี่เราจะได้เป็น สอง เทเลไบต์เลยนะฮะ พร้อมกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ในส่วนของ warranty จะเป็น สอง ปีนะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของ เอ็ม เอส ไอ เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุด แรงที่สุดของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ เลยครับ เรายังอยู่กับที่แบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะฮะ เราแนะนำเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับ Katana จี เอฟ หกสิบหก นะครับ มาพร้อมกับ Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบสอง นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ แรมนี่เราจะได้มาแค่ แปด นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็ Storage จะเป็น เอ่อ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับ หน้าจอเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วเนาะ ส่วนการ์ดจอตัวนี้จะได้ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ พร้อมกับ Windows สิบเอ็ด เลย ก็ warranty เอ็ม เอส ไอ จะเป็นที่ สอง ปี ราคาป้ายตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน สี่ร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ หรือว่าอีก สิบ บาทนี่ก็ สี่หมื่น เลยถ้วนๆเลย มาต่อกันที่บูธของ Lenovo Legion นะครับ ตัวที่เราแนะนำเลยนะครับเป็นตัว สามหมื่น กลางๆ ถึงปลายๆครับ ใช้คำว่าคุ้มมากๆเลยครับกับตัวนี้ด้วย body สีขาวครับ clean clean สวยมาก สเปคเครื่องนะครับ เราได้เป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ Gen สิบสอง เลยนะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่โอ้โห Gen สิบสอง ผมว่าถือว่าคุ้มมาก มาพร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ หน้าจอจะเป็นไซส์มาตรฐานเนาะ สิบห้าจุดหก นิ้ว แรมเราจะได้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ แปด กิก แต่ว่าแถมอีก แปด ถือว่าเราได้ในราคานี้เราจะได้ สิบหก กิกกันไปเลย เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็warranty สาม ปี Lenovo ขึ้นชื่ออยู่นะครับ สาม ปีครับ แล้วก็ทาง Lenovo กระซิบมาบอกว่าลดเหลือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ถือว่าคุ้มมากครับในราคานี้ น่าจะเป็นคุ้มที่สุดเท่าที่ดูมานะครับ ในราคากลางๆเนี่ยครับเรามาอยู่กันที่บูธของ Acer นะฮะ อ่า เรามาดูตัวท็อปที่สุดของ Acer กันเลย เป็นตัวนี้นะครับ Predator พี เอช สามหนึ่งห้า นะฮะ เราได้ Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะฮะ หน้าจอนี่ก็ไซส์ standard เลยครับ สิบห้าจุดหก นิ้ว แรมครับ เราได้ ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกเลย เอส เอส ดี เราจะได้เป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Warranty On Site สาม ปี ถือว่าเยอะนะครับ สาม ปี ซ่อมกันถึงบ้านเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับ มาในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีก สิบ บาท แปดหมื่น นะครับ ตัวนี้ซื้อวันนี้นะครับที่ Commart รับฟรีเก้าอี้ gaming ไปเลยครับ หนึ่งตัว ช้าอดหมดนะครับ หมดวันอาทิตย์ที่ สิบ นี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ท็อปที่สุดของ Acer นะครับ ตัวนี้ Predator เราจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กราคากลางๆ สามหมื่น ปลายๆนะฮะที่โคตรคุ้มเลยนะครับของ Acer ในตอนนี้นะสเปคจะเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบสอง นะฮะ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นมาตรฐานนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วเนาะ แล้วก็แรมจะได้เป็น แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ ส่วนกราฟิกนะครับ จะเป็น NVIDIA GeForce สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะฮะ ราคาตัวนี้นะฮะลดจาก สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วถ้ากดโค้ดของ Shopee ลดได้อีก สองพัน นะฮะ ก็จะตีไปเป็น สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โห ถือว่าโคตรคุ้มมากเลยนะครับกับตัวนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำโน้ตบุ๊กทั้ง เจ็ด รุ่นในตัวที่สเปคสูงที่สุดของแต่ละค่ายนะฮะแล้วก็สเปคที่ต้องบอกว่าถูกใจวัยรุ่นนะฮะทั้งเล่นเกมตัดต่อทำงานเอาง่ายๆคือสเปคที่แบบครบจบในเครื่องเดียวเลยฮะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับที่เราแนะนำมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะในในงานอาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ของกลุ่มผู้ใช้งานอื่นๆ เช่นนะฮะบางท่านอาจจะอยากเล่นเกมก็สามารถเลือกโน้ตบุ๊กที่มันไปได้สุดกว่านี้นะฮะหรือบางคนอาจจะอยากทำงานเน้นไปทาง content creator ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถจะเลือกโน้ตบุ๊กที่ทำงานล้วนๆได้เลยนะฮะมันจะมีโน้ตบุ๊กสเปคที่รองรับในการทำงานตรงนี้ ซึ่งทุกคนสามารถมาเลือกชมกันได้ในงาน Commart Crazy Offer สองพันยี่สิบสอง นะครับงานจัดวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้ ใครที่ดูอยู่แล้วอยากได้คอมพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆฮะแนะนำให้มาที่งาน Commart ได้เลยนะฮะหรือถ้าใครไม่ทันจริงๆ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook Commart Thailand ได้นะฮะเพื่อรอฟังข่าวสารเกี่ยวกับงาน Commart และโปรโมชั่นดีๆ ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปดูพริตตี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ด้านหลังนะเป็นสเปคตัวท็อปเลยนะฮะ Core ไอ สามสิบหก นะฮะ แรม ยี่สิบสี่ แล้วก็การ์ดจอน่าจะเป็นประมาณ สามสิบห้า นะฮะ ตัวท็อปของงานเลย body จะขาวมากเลยฮะ ขาวจั๊วเลยฮะ ตัวนี้ผมแนะนำเลยฮะ มาดูกันได้ที่งาน Commart นะครับ วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ จะหมดละ รีบมาดูกันนะครับ
อันนี้รีวิวคอมหรือรีวิวคนครับ
รีวิวคอมครับ คอมแน่ๆ
อ๋อ
คอมขาวจั๊วเลยฮะ ตัวนี้ตัวท็อปเลย ตัวท็อปของงานเลยฮะ